ตบตรงนี้ลง นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า love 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 นะฮะก็คือ เราสามารถที่จะจับนะครับ แล้วก็ดันตัวโม่นี้นะฮะแล้วก็ใช้นิ้วเนี้ยในการบริหารในการ ใส่ นะครับ ลูก แต่นี้เราดูนะในเนี้ยมันมีไหมไม่มีลูก ถ้ามีลูกอยู่ วิธีการของมันคือดันตรงนี้ลงครับ ลูกก็จะหล่นลงมานะฮะลูกก็จะหล่นลงมาโอเค นะครับ นึกตรวจอ่าต่อไปแนวอ่าต่อไปครับเชิญครับ แนว
หลังจากที่เราตรวจปืนแล้วเรียบร้อยนะครับ ปืนมาอยู่ในมือแล้ว เราเห็นปืนปุ๊บอ่าเราตรวจทุกครั้งที่เราจับนะครับ ทีนี้ปืนมาอยู่ในมือเรานะครับ เมื่อปืนมาอยู่ในมือนะครับ ข้อต่อไปคือแนวนะครับ สรุปง่ายๆสั้น ๆนะครับ เราจะไม่หันปืนไปในทิศทางที่มันปลอดภัย ง่าย ๆนะครับ แนวครับแนว แนว แนวปืนคืออะไรครับ คือแนวขาลำกล้องมันชี้ไปนะครับ ทิศทางที่ไม่ปลอดภัยขยายความนะครับ คนสัตว์สิ่งของหรือวัตถุอื่นใดก็แล้วแต่ที่เราไม่ได้ต้องการที่จะยิงนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งมันอาจจะลั่น แล้วมันฉลับไปถูกคนสัตว์สิ่งของหรือทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่ครับที่เราไม่ต้องการประสงค์ให้มันลั่นไปหรือถูกไปนะครับ ง่ายๆนะครับ นึกนะครับปฏิบัติต่อมันนะครับ ตรวจเสร็จปุ๊บปืนอยู่ในมือหันเราจะไม่หันไปในทิศทางที่มันไม่ปลอดภัย ไม่หันไปทิศทางที่มันไม่ปลอดภัย อย่างเช่นโอเค ปืนตรวจแล้วพี่เด่นปืนตรวจแล้วครับ หันผมหันใส่หน้าเนี่ยถึงแม้กระทั่งผมตรวจเปิด chamber อย่างเงี้ยนะครับ
ไม่ไม่สุภาพเลย
ถ้าผมหันไปหาผู้ร่วมกิจกรรมสมาชิกเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
เสียวครับ
เราก็รู้สึกเสียวเนาะมันมันทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย มันไม่ปลอดภัยอะแม้ความเสี่ยงจะเกิดขึ้นเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราก็ไม่ควรนะครับ ถือว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ อันดับหนึ่งคือความปลอดภัยนะครับ และสุดท้ายนะครับ เล็กสั้นแต่สำคัญที่สุดนะครับ เล็กสั้นสำคัญที่สุดนะครับ มันก็คือนิ้วนั่นเองนะครับ ปืนนะครับ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ผมใช้คำนี้เพราะว่ามันก็มีบางกระบอกแต่เราไม่เอ่ยแล้วกันเนาะที่มันอาจจะลั่นได้จากการที่มันถูกกระแทกจานท้ายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บโอเค ผมอาจจะพลาด ไม่ได้ตรวจไม่ได้เช็ค ไม่ได้ถอดแม็กแนวปืนผมแย่มากที่สุดในโลกนี้เข้าหัวเลยนะครับ แต่ถ้าผมไม่เอานิ้วล้วงเข้าไปนะครับ ปลอดภัย ลั่นไกมันแทบจะไม่มีทางเลยที่เราจะพลาดนะครับ ฉะนั้นข้อสุดท้ายนะครับ This is my safety นะครับ This is my safety นะครับ
นิ้วครับนิ้ว
นิ้วนะครับนิ้ว
นิ้วชี้นะ
นะครับ นิ้วห้ามเข้าไปในโก่งไกปืนเด็ดขาดนะครับ
ชี้
ท่องกับตัวเองไว้เลย นิ้วห้ามเข้าในโก่งไกปืนเด็ดขาด ถ้าเราไม่พร้อมที่จะยิง ถึงแม้ว่าเราระบุเป้าหมายเรียบร้อยแล้ว โอเค ผมจะยิงเป้าเนี้ยนะครับ ผมยกปืนขึ้นไปนะครับ ถ้าผมไม่พร้อมที่จะยิงนะครับ ถ้าไม่พร้อมที่จะยิงจริงๆ นิ้วห้ามเข้าไปในโก่งไกปืนเด็ดขาด ถึงเพราะอะไรครับ โอเค ผมรู้แล้ว ผมจะยิงเป้าเนี้ย ผมยกมาปุ๊บ ผมล้วงเลย ผมลั่นโป้ง ลั่นก่อน เกิดอะไรขึ้นครับ เห็นแนวปืนไหมครับ มันยังไม่เข้าที่ มันอาจจะข้ามไปตกบ้านชาวบ้านเขา หรือแม้กระทั่งเราตกใจอ่ะ เราจะป้องกันตัวแล้ว เขาจะมาถึงตัว เฮ้ย เห็นแล้วชี้ไปแล้ว ลั่นปุ๊บ ผ่านหัวคนที่มาทำร้ายเรา ไปโดนคนข้างหลัง โดนลูก โดนครอบครัว โดนสามี เสียชีวิตเกิดการสูญเสียนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่จงใจหรือว่าระบุเป้าหมายชัดเจนที่จะทำจะทำลายเป้าหมายแล้วเนี่ย นิ้วไม่ควรเข้าไปในกกไกปืนเลยนะครับ ง่ายๆก็มีเท่านี้ อ่ะเรามาทวนกันครับ ข้อแรกนะครับ ข้อแรก
อ่ะเมื่อกี้ที่ผมบอกไปจำได้ไหม
นึก จำได้ไหม
สี่ข้อ อย่างไรครับ
นึก
นึก ตรวจ
ตรวจ
แนว
แนว นิ้ว
นิ้ว
โอเคแค่นี้นะฮะ
นะครับ แค่นี้นะครับมีง่ายๆสี่ข้อนะครับ
นะครับ
ขยายความนานนิดนึงนะครับ
นะฮะ
ส่วนในเรื่องของการตรวจปืนเนี่ย เดี๋ยวผมจะสอดแทรกสาระให้เพิ่มเติมนะครับ ถึงกระบวนการว่าทำไมต้องดึงสไลด์สามครั้งอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาว่ากัน เพราะว่าเวลาเรามีจำกัด
ครับนะฮะ
นะครับเวลาเรามีจำกัดนะครับ นึกตรวจแนวนิ้ว
น้ำพี่ น้ำไหม
นะครับ
พูดพูดถึงเรื่องความปลอดภัยเนี่ยคือเป็นกฎอันดับแรกไม่ว่าคุณจะเล่นกีฬายิงปืนหรืออะไรแล้วแต่กฎนี้เป็นกฎที่สำคัญที่สุด
ไม่ต้องมีบอล
นะครับเพราะฉะนั้นกฎความปลอดภัยขอให้ระลึก
มันก็ต้องมีบอล
ระลึกถึงเสมอนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยทั้งตัวเราและคนที่อยู่รอบข้าง และผู้ร่วมด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดเราผิดพลาดไปมันเป็นไงฮะโอ้ยลั่นใส่ขาโทษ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 ขอโทษทีนะ
ขอโทษได้ขอโทษได้ ขอโทษได้แต่ว่าขาไปแล้ว
ขอโทษนะ ได้ นะขอโทษขอโทษอย่างเงี้ย
<laughs> ครับขอโทษแล้วมันไม่หายนะครับขอโทษแล้วมันไม่หาย
มันขอโทษกันไม่ได้ นะครับขอโทษกันไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคิดเรื่องความปลอดภัยเป็นที่หนึ่งนะครับผมถึงเน้นตรงนี้ที่สุดเลยเดี๋ยวเรื่องอื่นจะไปเร็วมากเลยแต่เรื่องความปลอดภัยเนี่ยผมผมเน้นจริงๆเน้นจริงๆนะฮะ
ต้องเน้นเน้นนะครับเพราะว่าเป็นพื้นฐานของทุกอย่างอ่ะต่อไปเรื่องต่อไป
ครับ